มาครับเอากับเขาสมัย เห็นช่วงนี้หลายคนหลายท่านก็ หมอดูเนาะโหนโหนหลายช่องหลายอะไรก็เอาโหนมามามาทำนายดวง ของคนที่จะเป็นนายกดวงของคนว่าที่แคนดิเดตนายกไม่ใช่ว่าที่แคนดิเดตนายกว่าที่ที่จะเป็นนายกของแต่ละพรรคก็ ก็เราก็ได้ฟังไปนะครับแต่ว่าเป็นโหราศาสตร์ไทยแต่ของผมขอมาที่ เป็นโหราศาสตร์เหมือนกันแต่เป็นตำราตำราโบราณอีสานลองลองลองดูลองเทียบดูสิครับว่าว่าจะเป็นยังไง ผมวันนี้เอามาหนึ่งท่านก่อนนะครับคือดรเชนพอดรเชนรู้สึกว่าเขาพูดถึงเยอะนะครับเห็นช่องต่างพูดถึงเยอะ ผมก็เลยก็เลยขอตามนิดหนึ่งนะครับ ก็ถ้าว่าตามโบราณ ตามตำราโบราณอีสาน ภาษาอีสานเรียกว่าทิศโตเพิงนะครับทิศโตเพิง ทิศแปลว่าแปลว่าทิศทางนะครับทิศแปดทิศนะครับโตเพิงก็แปลว่าทิศที่พึ่ง คือโบราณอีสานเชื่อว่าแต่ละทิศนะครับแต่ละทิศ ก็จะมีสัตว์ประจำทิศอยู่ซึ่งสัตว์ประจำทิศ ที่ปีปีไหนดวงเราไปตกทิศอะไรก็มีสัตว์ตัวนั้นแหละเป็นที่พึ่งของของเราแต่ละคนนะครับของเราแต่ละคน ก็ ปีนี้นะครับปีนี้ปีนี้ปีนี้ดรเชนนะครับอายุสี่สิบหก ตำรานี้นะครับตำราของผมนะครับตำราโบราณอีสานเขาเน้นอายุเต็มนะครับเน้นอายุเต็มเน้นอายุเต็มเพราะฉะนั้น ตอนนี้ก็ ดรเชนอายุสี่สิบหกปีกว่าๆนะครับ ก็คือเต็มแล้วอาอายุเต็ม ก็ปีนี้ตกที่ที่ที่ พญาครุฑนะครับท่านพญาครุฑ พญาครุฑ คำว่าครุฑนี่หลายคนรู้เลยพอพอขึ้นว่าครุฑ รู้ว่าเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์มีอำนาจอยู่เบื้องบนอยู่ข้างบนอยู่สูงอยู่เหนือคนอื่นนะอยู่เหนือเหนือสัตว์อื่นในในบรรดาสัตว์ด้วยกันนะครับว่าอยู่อยู่อยู่ทิศเบื้องบน แต่คำว่าเหนือก็ไม่ได้หมายความว่ามีอำนาจเหนือนะครับแต่ว่าหมายความว่าอยู่อยู่ด้านบนนะครับ ก็ความหมายของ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  ของทิศเบื้องบน ของพญาครุฑทิศปัจจิมนะครับตะวันตกนะครับ หมายครุฑในตำราโบราณหมายถึงอำนาจรัฐนะครับอำนาจรัฐ กฎหมายโครงสร้างใหญ่ๆนะครับ ผู้คุมฟ้าอยู่สูงมองกว้างนะครับ ดวงที่ตกครุฑ ใช้อำนาจจากระบบไม่ใช่อำนาจจาก จากเสียงรัฐ อำนาจจากระบบนะครับไม่ใช้อำนาจจากเสียงรัฐ ลักษณะชัดคือมีผู้ใหญ่ดันนะครับ มีผู้ใหญ่ดันอันอันนี้ว่าตามว่าตามตำรานะครับว่าจะมีผู้ใหญ่ดัน ผู้ใหญ่อาจจะเป็นใครบ้างประชาชนก็คือผู้ใหญ่นะครับประชาชนเราคือผู้ใหญ่ที่สุดนะครับ ได้ตำแหน่งเพราะ เพราะจำเป็นต้องใช้เพราะจำเป็นต้องใช้คือตอนนี้จำเป็นจำเป็นอาจจะต้องเป็นคนนี้หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับขึ้นเร็วแต่ต้องรักษาสมดุลให้ดี ก็ข้อควรระวังสำหรับคนตกครุฑนะครับ ข้อข้อควรระวังสำหรับตกครุฑก็คือ ก็คือว่าอยู่สูงถ้าพลาดจะตกแรง ถ้าใช้อำนาจมากเกินจะถูกต้านเงียบ จะถูกต้านเงียบ นี่นี่คือนี่คือของคุณ ดรเชนนะครับ ดรเชนตกที่พญาครุฑนะครับ ตกที่พญาครุฑอ่าตกที่พญาครุฑ ในตำราตำราโบราณอีสาน ในตำราโบราณอีสานบอกว่า ทิศแปดทิศนี่มีทิศเดียวแหละที่ที่ดีอย่างเดียวไม่มีไม่มีเสียเลย ดีไม่มีแต่ก็คือทิศตะวันตก หรือที่ตกพญาครุฑ ทำไมถึงบอกว่าดีอย่างเดียวไม่มีเสีย เพราะว่าปีนี้เป็นปีโชคใหญ่เป็นปีโชคใหญ่ใครที่ตกตรงนี้ ถือว่าโชคใหญ่ เป็นมหาลาภเป็นมหาลาภ ชีวิตมีสุขนะครับ จิตใจร่าเริงก็ก็ดูดูดูท่านครับ ปีนี้จิตใจท่านจิตใจท่านดูดี หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส ยิ่งทำงานเกี่ยวกับประดิษฐ์คิดค้น เรื่องความคิดสร้างสรรค์อะไรประมาณนี้ ยิ่งยิ่งจะเข้าทางนะยิ่งจะเข้าทาง เพราะฉะนั้นก็ ก็ก็ก็ ฟังคิดไม่ต้องเชื่อนะครับ ไม่ต้องเชื่อนะครับ แต่ถ้าใครอยากดูอยากรู้ว่าตัวเองตกผึ้งอะไรสัตว์อะไร ก็ ก็ใต้คลิปได้นะครับ พบกับผมใต้คลิปได้ก็ในช่องแชทนะครับ ในช่องแชทใน TikTok ได้นะครับ ก็ ผมพร้อม <laughs> จะเช็คให้ทุกท่านครับ ขอบคุณครับ